พี่ป๊อปจะมีหมุนสะโพกเร็วมากเลยแบบฟับ
ลงมาเลย
เออมันแบบเรารู้สึกว่ายิ่งหมุนสะโพกเร็วยิ่งตีแรง
อ่าใช่
ผมว่าจริงๆแล้วอ่ะหมุนสะโพกเร็วเกินไปมันกลับตีไม่แรงนะ อ่าของพี่ป๊อปมันจะเลี้ยวขวานะครับคือถ้าตีเลี้ยวขวามันจะสองร้อยสามสิบหลาจากมันมันตีแรงนะแต่ไม่ไปครับนักกอล์ฟบอกว่าต้องใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ ตัวไม่ได้ทำงานเร็วแล้วจะดีนะฮะ ตัวมันทำงานก่อนแต่ไม่ได้ทำงานเร็วพี่ป๊อปหมายความว่าอย่างนี้ถ้าผมหยิบเป็นลูกกอล์ฟมาขว้างหยิบขว้างลูกกอล์ฟตัวผมไม่ได้ทำงานเร็วนะตัวทำงานก่อนไม่ได้ตัวทำงานเร็วตัวทำงานเร็วเป็นอย่างนี้ฟึบฟึบ เออมันไม่แรงเสียจังหวะด้วยถ้าตัวทำงานก่อนก็เหนียวเหนียวแล้วก็ขว้างออกไปเลย ตัวทำงานเร็วเป็นท่านี้ฮะ อืม เสียงลมก็ไม่ค่อยจะมีนะเนี่ยตัวทำงานก่อนแต่ไม้ทำงานเร็วครับอย่างนี้ฮะ โอ้ยดัง ตัวทำงานเร็วไม่ได้แปลว่าดีนะตัวมันทำงานก่อนครับอย่างเงี้ยเหนียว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 แล้วใส่แรงเข้าไปครับ พี่ป๊อปลองมาลองกันหน่อยดีกว่า เออตัวทำงานช้าไม้ทำงานเร็วตรงเป๊ะครับ โหพี่ป๊อปอย่างโหดครับลูกนี้ตัวช้าไม้เร็วไปดีฮะ โหอย่างโหดครับ ดูดู ดูระยะดูระยะ หูมาแล้วสองร้อยเก้า สองร้อยเก้าสิบสามหลาครับผมนี่ตรงเป๊ะเลยนะครับอย่างไกลพี่ป๊อปอย่างเอาครับ เอาแล้วเอาแล้ว ไกลเลยไกลเลยครับ